Piper นี่แหละคือฟอ เรนโอและตรง
Rolling another, I'm stuck in my seat for my whole control of my speech.
นี้โอ้ 2-1 what the fuck Piper โอ้โห นายเกินไปแล้วโอ้
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
เขาขาดตัววันนี้เอ้ยยังไง เอ่ยมอนซีโดนแต่ Piper โอ้โห เข้าไปลำด้านหลังโอ้โหเดี๋ยวนะ what the fuck 1-3 โอ้โห Piper เข้าไปลำแต่
No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family.
damage AOE เยอะมากนะโอ้โหแล้ว
From a girl, every fan I meet myself.
Piper เข้าไปลำดูดิทุกคนโอ้ โหดูนี่โอ้สุดจัด
I'm too on till I'm too off.
ว่ะ
เบื่อไหมการ มีเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม
Come down to make new thoughts like jumping off of that rooftop.
ROV ปัญหาเหล่านี้ก็หมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel DARK นะสวัสดีเราก็จะพามาดูเกมที่ทำให้หลายๆ คนยกย่องให้ Piper เป็นฟอร์เรนอันดับหนึ่งของไทยณตอนนี้นะนั่นคือการเจอกันระหว่าง King of Gamer นะกับ Pop Bacon Time ใน Road to Glory 2020 ที่ผ่านมานั่นเองนะก็สำหรับในเกมนี้เป็นเกมที่ 4 นะก็เป็น match point ของ Pop Bacon นะแต่ผลปรากฏว่าในเกมนี้คือ Piper เล่น Florentino และคือโชว์เยอะมากเยอะแบบโคตรๆอ่ะนะก็มารับชมไปพร้อมกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้นะทำไมหลายๆ คนถึงแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละนะคือฟอร์เรนระดับหนึ่งของไทยนะตอนนี้จังหวะนี้โอ้โหตั้งแต่นาทีแรกเลยนะ ก็ต้องพูดตามตรงว่าเขาเล่นช่ำมากนะแล้วก็โหดมากด้วยในเกมนี้ มาว่าจังหวะนี้เอ้ยยังไงเอ่ยมอนซีโดนแต่ Piper โอ้โหเข้าไปล้ำด้านหลังโอ้เดี๋ยวนะ what the fuck 1-3โอ้โห Piper เข้าไปล้ำแบบนี้เลยเหรอโอ้โหแล้วดูโอ้โหแล้วดูทุกคนนะคือไม่แปลกใจเลยที่หลายๆ คนยกย่องให้เขาเป็นฟอร์เรนเบอร์หนึ่งของไทยนะตอนนี้ อันนี้คือพูดจริงๆเลยนะในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม ROV ต่างๆ หรือว่าในคอมเมนต์การแข่งขันต่างๆนะหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละนะคือฟอร์เรนที่ดีที่สุดของไทยนะตอนนี้คือเขาแบบเล่นได้สุดยอดจริงๆ อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละ3-1คือนิ่งมากคือถ้าเป็นคนปกติคือไม่มีใครเข้าไปอยู่แล้วแต่ Piper เห็นจังหวะไงคือแค่แบบเสี้ยววิเขาเข้าไปลำหมูหวานเลยเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ได้เป็น first blood มาด้วยนะ เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อ first blood เลยนะถ้าใครดูใน channel ทักจะรู้ว่ามีแมตช์หนึ่งนะที่เขาเจอกันกับ รู้สึกว่าจะเจอกันกับนิวเจอกันกับ เดี๋ยวแป๊บนึงเจอกับอีโวตป่ะที่เขาได้ first blood 3เกมอะ แข่ง4เกมแต่ได้ first blood 3เกม ใช่กับอีโวตป่ะวะหรือว่ากับใครวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราลืมทุกคนเดี๋ยวขอ ดูประวัติแป๊บนึงโอ้ยตรงนี้ Piper ยังไงเอ่ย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 อย่าบอกนะว่ารอดโอ้โหโอ้โหรอดก็ยากอยู่นะทุกคนนะแต่ก็ถือว่าโหดอยู่นะ เป็นการเจอกันของ Piper กับ New Generation นะที่เขาแข่งกับ New Gen 4เกมเขาได้ first blood 3เกมเลย Piper เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดแอร์ก่อนนะทุกคน ก็ถ้าพูดกันตามตรงฟอร์เรนกับยีน่าเนี่ยถ้ายืนดีๆนี่คือมันก็สามารถยืนด้วยกันได้นะสำหรับยีน่าแต่คือตอนนี้รู้สึกว่าทีมป๊อป bacon น่าจะรู้เลยว่าแบบสู้เลนไม่ได้นะก็เลยโยกเอาเขาเรียกไงเอาหมูหวานนะเพื่อที่จะแบบเอามากดเลน Florentino นะ ไม่ใช่โยกดิเขาเอามายืนเลนกับ Florentino ตั้งแต่ต้นเลยนะ เพราะว่าไฮยาเตะเนี่ยมันสามารถกดฟอร์เรนได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวตีไกลโอ้โหแล้วตรงนี้เต๋าโอ้เต๋าเล่นเป็นอะไรอเลเตอร์ roam เหรอ โอเคพร้อมแปลกๆนะทีม KOG คือก็เคยเห็นอยู่แหละนะอเลเตอร์ roam แต่แบบรู้สึกว่าใน Road to Glory น่าเป็นเกมแรกแล้วน่าเป็นเกมเดียวด้วยนะที่โดนหยิบมา roam นะสำหรับอเลเตอร์ มาวะตอนนี้ ทีม bacon นำอยู่นะประมาณ400นะแล้วตรงนี้ Piper ยังไงเอ่ย Piper ยังไงเอ่ยยืนกับฮายาเตะนี่คือต้องรักษาระยะให้ดีนะไม่เช่นนั้นเราโดนยิงฟรีแน่นอน เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงฮายาเตะนี่เป็นตัวที่ยืนเลนแล้วคือกดเขาเรียกว่าไงมันสามารถกด fighter ได้แทบจะทุกตัวนะพวกโอเมนพวกมาลอดอะไรเงี้ย ฮายาเตะมันกดได้หมดเลย และตรงนี้ยังไงโอ้โหมอนซีเป็น เรียวมะ roam เหรอเอ้ยเรียวมะ mid lane เหรอแล้ว Piper ตรงนี้เข้ามารับโอ้โหเอาแล้วดูดิโอ้โหทุกคนดูโอ้ปาดอกอย่างแม่นแล้วดูโอ้โหเขาเล่นเยอะมากตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหเรียบร้อยนะเป็นอีกหนึ่งตัวนะสำหรับ Piper โอ้เขาลำแบบช่ำมากอ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สุดจัดจริงๆตอนนี้สกอร์เขา2-1แล้วนะ kill participation หรือ team fight อยู่ที่ 100% เพราะว่าเป็นเขาคนเดียวเลยที่ kill
ล่างได้ tower ไปครับผม KOG เกมนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ
นี่ขนาดยืนเลนกับหมูหวานนะยังสามารถที่จะออกมานอกป้อมมาเคลียร์นกมาเคลียร์ creep ได้นะคือถ้าตามปกติอะนะคือยากอะที่แบบฟอร์เรนจะสามารถยืนเลนแบบกับ ไฮยาเตะได้อะ
เกมมันเปลี่ยนไม่ได้
โหแล้วตรงนี้ดุยนิดเดียวนะเก็บโดนดึง
สวยครับผมแต่โดนเกือบตายครับผม ถ้าดึงมาได้เมื่อกี้น่าจะเรียบร้อย
โอ้แล้วตรงนี้ Piper โดนปิดหรือเปล่ามา3ตัวเลยยังไงโอ้รู้ตัวนะ คือเขาเล่นช้ำตั้งแต่เกมที่เจอกับอีโวถ้าใครจำได้ในเกมนั้นที่เขาเข้าไปลำวาน้อยในป้อม 2-3 ตัวเลยนะคือลำจนตายในป้อมของวาน้อยอ่ะสุดจัดจริงๆหลายคนบอกว่าก็เล่นได้แค่ตัวเดียวนี่แหละเล่นได้แค่ตัวเดียวดีกว่าเล่นไม่ได้สักตัวนะทุกคนนะแต่จริง Piper โอ้โหเล่นโหดเยอะนะหนึ่งแหละล็อกซี่โอ้โหถ้าใครจำได้นะล็อกซี่แม่งก็สุดจัดเหมือนกัน
อยู่ไหนครับผม
แต่คือฟอร์เรนในเกมนี้คือแบบแบกจัดเลยฟอร์เรนในเกมเนี้ย
ตายโดน solo kill
โอ้แล้วพีพีมันเตอร์โดน solo queue อุ้ยตรงนี้ยังไงเอ่ยบิลีฟโดนหรือเปล่าโอ้ชาร์จมา flicker เรียบร้อยมาแล้วต้องชาร์จ flicker แล้วนะ โอ้แล้วตรงนี้เรียบร้อยอีกแล้วนะ Piper เข้ามาลำมีมาร์คตายหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยใช่จริงด้วยนะดูดิ3 kill คนเดียวเลยนะ Piper นะคือสุดจัดจริงๆคือถ้าเกมนี้ Piper เล่นไม่ได้นี่ KOG เละมากแต่ Piper แบบเล่นอย่างโหดเลยอะ จังหวะการเดินเกมปาดองของเขานี่คือแบบสุดจัดว่ะ
ต่างคนต่างคิวได้ครับและเป็นสถานการณ์ที่จะต้องดึง
แล้วขึ้นเป็นไนท์เพจมานะไนท์เพจคือมันจะแบบเขาเรียกไงลดความเร็วโจมตีของคนที่โจมตีตัวเองหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดโดยเฉพาะไฮยาเตะที่แบบต้องการความเร็วโจมตีใช่ป่ะถ้าแบบยิง Piper อย่างเงี้ยความเร็วโจมตีเขาโดนอุ้ยตรงนี้ยังไงเอ่ยอุ้ยดุยคิวยูอู้แล้วตรงนี้โอ้โหได้ไปด้วยแลกได้ไปด้วยนะโอ้โหมีกระตุกเล็กน้อยนะ และตรงนี้ไงบีลิฟโดนมีมาร์คบินขึ้นมาปับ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 ยังไงเต๋า flicker หรือเปล่ามี flicker หรือเปล่าเต๋าจับได้ตรงนี้ยังไงเอ่ยบีลิฟยิงฟรีอยู่ยิงฟรีเอาแล้วตรงนี้เต๋าเอา what the fuck มอสดึงเต่ามาเรียบร้อยมีมาร์กน่าจะแตกหรือเปล่าจังหวะนี้มีมาร์กน่าจะแตกหรือเปล่าอุ้ยแล้วยิงฟรีโอ้แล้วแตกจริงด้วยนะโอ้แล้วตรงนี้ไงมอสก็น่าจะโดนหรือเปล่ามีเกสเซิร์ตขึ้นมาเติมอยู่นะเกสเซิร์ตขึ้นมาเติมอยู่นะอาเลเตอร์ไม่น่ารอดแล้วอาเลเตอร์นี่คือแบบต้องแบบเขาเรียกว่าไงคาราคิรีนะถวายตัวเพื่อไม่ให้บีลิฟแตกนะและ Piper เราอยู่ตรงกลางตรงนี้ยังไงเอ่ย3 kill อยู่นะ
เราอาจจะรอดแล้วนะโอ้พอดึงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
เมื่อกี้นี่มอสดึงอาเลเตอร์มามีมาร์กแตกด้วยเลยนะเอาจริงถ้ามีมาร์กกับมอสถอยไปดีๆก็รอดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
เขาว่ายืนอยู่นิ่งๆครับยังไงก็ดึงโดนนะ จับดึงอะไรเสร็จปุ๊บแบบเพื่อนตัวแทนเลยครับ
มาแล้ว Piper เรามาแล้วมีการแคมป์มามีการแคมป์มาน้องตีเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้กระโดดใส่เลยนะ KOG KOG ยังไงดุย QU นะแล้วตรงนี้มีมาร์คมาข้างหลังยังไงเคลียร์ creep ได้หรือเปล่า Piper ถอยออกมาตรงนี้แตกหรือเปล่า Piper อุ้ยเจ็บมาก Piper เจ็บมาก
ขู่ไว้ก่อนครับแต่มีมอสครับแวะ
มอสมาตรงนี้ดุย QU โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าน่าจะไม่รอดหรือเปล่าโหมอสกด speed มาโอ้และโยกหลบอย่างนี้หนึ่งจังหวะยังไงโอ้ Piper บอกโอ้โหเรียบร้อยนะแตกแน่นอน
ครับส่วนไฮเตะ solo kill ครับผมเรียบร้อยฮะกับตัวของเต๋าฮะ
เต่าโดนไฮเตะ solo queue นะเป็นธรรมดานะเลสเตอร์คือถ้าวาง trap กับ ulti ไม่โดนอ่ะเอ้ย ulti หมดแล้วแบบเขาไม่ตายหรือว่าวาง trap แล้วแบบไม่โดนไฮเตะนี่คือแตกแน่นอน
โอ้ double bubble มาเฮ้ยโดนช็อตจริงครับจังหวะนี้ยังไงอ่ะเข้าโลงนะฮะ
ตอนนี้คือการยืนสูสีกันมากนะคือ 20,000 เท่ากันเลยตอนนี้โอ้แล้วตรงนี้ดุยคิวยูโดนดึงแล้วโดนดูดได้วันนี้ไม่โดนนะ
ใจเย็นๆนะเกมยังสูสีอยู่นะแต่ว่าเป็นฝั่งของ KOG ครับที่ดึง late game ไปจะดูดีกว่านะฮะ
late game เอาจริงก็พอๆกันเลยนะ late game มีม้ากับหมูหวานนี่ก็ไอ้นี่ได้อยู่อะ
Piper ถ้าเกิดไอ้ฝั่งคอมทางจะดูลำบากเกือบทุกครั้งเลยใช่ Dark Slayer ได้ด้วยครับ KOG รอบนี้อย่างที่บอกครับ KOG fight ยังดูโอเค
เกมนี้กลางๆนะไม่นานเท่าไหร่ประมาณ 16-17 นาทีเลยถ้าจำไม่ผิด
กระจายดู damage ยาก
แต่ Piper รู้สึกว่าจะขึ้นเป็น Mail of Pain หรือคือกอดสะท้อนชิ้นต่อไปแน่นอนเฮ้ย หรือว่าบางทีอาจจะเป็น Shield of Rod เพราะว่าแบบมันสามารถขึ้น Night Plate แล้วก็ขึ้นกางเกงเลือดแล้วก็ขึ้นเป็น Shield of Rod ได้เลย น่า Shield of Rod จริงด้วยพูดยังไม่ทันขาดคำนะ สำหรับ Shield of Rod ก็จะลดความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่ของ ศัตรูที่อยู่รอบๆนะซึ่ง Piper เป็นตัวคุกวงในอยู่แล้วนะก็ออกมาก็คุ้มเยอะเข้าไปคุกวงในก็ลดได้เลย แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยอู้แล้วกระโดดไปโอ้มอสโดนจับแตกไปนะแล้ว Piper เข้าไปทำหนึ่งตัวจังหวะนี้ยังไงเอ่ย Piper หาเป้าหมายอยู่ Piper บอกเอาเจอหมูหวานโอ้ตรงนี้ยังไงอู้ปาดอกไม่โดนนะว่าหมูหวานรู้สึกว่าจะ flicker ออกไปนะโอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ flicker คือยังไงก็แตกอ่ะ
ทราบครับแล้วมี
โอ้โหสุดจัดอ่ะ Piper เรา
ตามต่อไม่ได้ครับผม
คือ
กลัวจริงๆครับ
ในแมตช์เนี้ยถ้าแบบทีม KOG ชนะนี่แบบ Piper จะตบหน้าทีม bacon ทุกคนเลยนะเพราะว่า Piper เพิ่งออกมาจาก bacon นะโอ้แล้วตรงนี้โอ้โหเต๋าจับมีมาได้และ Piper เข้าไปปาดอกลำเรียบร้อยตรงนี้ Piper รับอีกหนึ่งตัวโอ้แตกหมดแตกหมด Piper เอาเลยโอ้โหดูดิเลือด Piper แม่งไม่ลดเลยคือเขาเรียกว่าไงจังหวะการเข้าคือถูกมากอะแบบให้เพื่อนรับป้อมแล้วตัวเองก็เข้าไปลำลำลำแล้วก็ออกมานะ ตอนนี้ 4-2-2 นะอย่างที่บอกเลยว่านะเป็นเกมที่หลายๆคนยกย่องว่าเออเนี่ยนะ Piper นี่แหละคือ Florentino หนึ่งและตรงนี้โอ้โห2-1 what the fuck Piper โอ้โหนายเกินไปแล้วโอ้เขาขาป้อมเขา2ตัวนะเว้ย Piper โอ้โหอะไรวะทุกคนโอ้โห เมื่อกี้อยู่กัน2ตัวโอ้โหน้องตียังไม่คิดว่า Piper จะกล้าเข้ามานะเมื่อกี้มอสก็อยู่แล้วก็อยู่ในป้อมด้วยโอ้โห โอ้สุดจัดว่ะตบมือให้เลยช็อตเมื่อกี้เนี่ยคือกล้าเล่นมากนะ
จัดจริงของหมูหวานไม่ได้เพียงเท่านั้น
เอาเรื่องจัดว่ะคนนี้คือ bacon ทำไมถึงปล่อยไม่เข้าใจว่ะ
โดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ครับ 3 เกมเก็บกดมานานครับได้ไล่รับเต็มที่
โอ้สุดยอดจริงๆ Piper อนาคตไกลบอกเลยนะ อันนี้เล่นๆนะทายคำดีไม่ดีซีซั่นหน้าอาจจะเป็น offlane ที่ได้ไปแทนวาน้อยในทีมอีโวถ้าแบบ EVOS ยังอยู่นะเพราะวาน้อยเหมือนจะออกไปแนวด้านสตรีมเมอร์ซะส่วนใหญ่นะแล้ว Piper คือผลงานโดดเด่นมากนะ และตรงนี้ยังไงมอสน่าจะโดนจับโอ้และ damage AOE เยอะมากนะโอ้แล้ว Piper เขาไปหลำดูดิทุกคนโอ้โหดูดิโอ้สุดจัดว่ะป๊อดสุดจริงโอ้ Piper สุดจริง
ตรงครับไม่มีอ้อมค้อม
เชี่ย ลำเป็นล้มนะ Piper บอกลำเป็นล้มแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้ double kill
เกมเริ่มไหลไปไกลห่างมือเพราะเป็นก็
triple kill โอ้โหจืนก็โหดเกิน Piper คุณโหดเกินไปแล้ว
ครับ
คุณเป็น Florentino ที่แบบเข้มมากบอกเลย
รัวเลยครับตรงนี้ โดนแรกและตามต่อกันมาติดๆครับตัวอย่างมอสครับที่เป็นคนเดียว
โอ้8-2-3อะสกอร์ดูดิโอ้โหโคตรแบกอะคือถ้าแบบไม่มี Piper เกมนี้บอกเลยว่า KOG เละ ถึงจะบอกว่าเกมมันเล่น5คนก็ช่างแต่คือมันมีคนหนึ่งที่แบบแบกสุดๆอยู่แล้วนะ
เงิน Piper ครับไปนู่นเลยครับ 7,700 ครับผม
โอ้ตอนนี้เงินเยอะสุดในเกมนะ Piper เว้ยไม่
จะเข้าไปเทรนเนอร์
ดุย QU 9,000
ไปครับ มีจังหวะเล็งอยู่ฮะ
ดุย QU ก็คือดุยฆ่าคุณนั่นแหละนะเขาชื่อดุยนะ Q ก็ฆ่า U ก็คุณ
แต่ว่ายืนจ่าย damage ช่วยเหลือ Florentino แถวหลังแทนนะ ยิงไปเรื่อยครับในเมื่อแนวหน้ายังเดินต่อไปได้ครับแนวหลังครับจะช่วยเสริมไปได้เหมือนกัน
เขาเอาเรื่องมากนะเว้ยลำคือแบบการลำการปาดอกคือจังหวะ timing การเข้าต่างๆนี่คือแบบดีมากอะ
รอจังหวะมอสเลยอะแต่ว่ามันพูดง่ายมันทำยากมากไอ้เวิลด์เดวอลเลอร์
สุดจริงสุดจริงคนนี้
จังหวะคาเลนแบบโปรนี่คือโอ้โห จะโดนก็ยากนะข้างเขาก็มีล้างอยู่นะใช่ครับแต่ว่า
What the fuck ยิงกันตีไปไหนโอ้และตรงนี้โอ้ดุยคิวยูเรียบร้อยแตกนะโดนมือผีของมอสดึงเข้าไป
ไปหนึ่งนี้อยากอาจจะยังเปลี่ยนเกมไม่ได้นะครับแต่ว่ายังซื้อเวลาครับผมแล้วซื้อ
เอาเรียบร้อยเต่าโดนไปอีกหนึ่งตัวอุ้ยยังไง flicker มาได้โอ้ Piper เข้ามาแล้วจังหวะนี้พระเอกมาจนได้โอ้โหลำไปแตกเอาเรียบร้อยทีมแตกไป3ตัวนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep creep ยังเหลืออยู่ไกลอยู่นะโอ้ไม่จบไม่จบไม่จบนะ
จะดึงต่อ
ไม่น่าจบไม่น่าจบน่าแทงเคลียร์ creep ได้อะเพราะว่ามอนซีน่าแทงเคลียร์ creep ได้มี flicker ด้วยแทงแล้วก็จังหวะนี้ flicker ออกมาเออสวย nice nice nice
แล้วก็เคลียร์ creep ออกไม่ได้ทำให้ฝั่ง
แล้วตรงนี้น่าต้องถอยอะทีมป๊อป bacon เพราะด้านบนมังกรดันด้วยนะ
พอเป็นก็ทำถือว่าทำได้ดีมากนะฮะ
โอ้แต่เมื่อกี้มอสดึงสวยดึงสวยสุดยอดสุดยอด
ไปใน เกมฮะ
ถือว่าดึงสวยอยู่ในระดับหนึ่งเลย
มันก็มีแต่เรื่องดีๆตามมาแต่ถ้าเกิดว่าดึงไม่โดนเท่านั้นแหละครับเขาเดินตามโซ่กลับมาเหมือนทุกครั้ง
และตรงนี้โอ้โห Piper โอ้โหเข้าไปลำนะโอ้เบิร์ดกันกับดุยคิวยูแตกเลยนะสำหรับน้องตี
ไม่ได้ไปต่อแล้ว
ขนาดน้องตีขึ้นแบบไฮบริดกึ่งถึกประมาณแบบ 70%เลยนั่นน่ะ
วูบเลยครับผมเป็นลม
ยังแตกนะเพราะว่า Spear of Longinus นี่ก็เป็นไอเทมไฮบริดนะคือถึงมันจะเป็นแบบดาบ damage จะช่างนะแต่คือมันได้เกาะมันได้ลด cooldown มันแบบกึ่งไฮบริดนิดนึงอ่ะเออมันไม่ใช่แบบเหมือน Broken Spear อะไรพวกเนี้ย
ดูต่อไป
ที่ได้แบบ damage เต็มๆอ่ะ
แค่ถ่วงเวลาเพราะมันก็ตามครับผม เพราะว่าทางฝั่ง KOG หลายๆอย่างก็ยัง
มา Piper ลำเอาเลสตรงนี้ยังไงเอ่ย โหแค่นี้เขาก็โชว์แบบโชว์เยอะมากแล้วอ่ะ
ก็ยังหา ทางเจาะขึ้นบ้านฝั่งของฟอร์เบลไทม์ได้ไม่
ตอนนี้การเงินห่างกันสูสีมากเกมนี้บอกเลยห่างกันประมาณ 2,000 อยู่ที่จังหวะด้วยอ่ะถึงเงินแบบจะห่างกันแบบ 2,000 แต่ถ้าจังหวะ
เทวนาครับสามารถขึ้น
bacon สามารถดึงมาได้1ตัวก่อนอะไรเงี้ยก็
การยิงที่ป้อมล่างนะ
ชิวๆเลย
อย่าลืมนะว่า Piper ครับตอนนี้จะเป็นตัว the แบกเลยก็จริงนะแต่ว่าห้ามตายก่อนเป็นอันขาด
เห็นไหมนักพากย์ยังบอกว่า Piper คือแบบ the แบก
การ skill ที่เกิดขึ้นครับ Piper ก็ไม่กล้าครับกับการเข้ามา5แล้วเรามีเพียงแค่1 ใช่ครับต้องระวังการ
เล่นรอจังหวะนะได้อีก10 วินาทีจะเกิดนะ
1-2 Piper ยังพอไหวครับแต่ถ้าเกิด1-3ต้นไปนี่ ต้องคิดแล้วทีเดียวว่าจะเข้าดีไหม
ภาพมันอาจจะแบบกระตุกกระตุกนิดนึงนะทุกคนเหมือนเขา stream ซ้อน stream อ่ะอู้แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยแล้วเกตเซอร์แตกไปคนแรกนะ jungle แตกจังวันนี้ยังไงไปก็ไปรับต่อว่าอุ้ยแล้วมอนซีแทงสวยมากน่ากลับไปเอา Dark Slayer นะเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดประมาณ17 นาทีมันจบแล้ว
เราขึ้นบ้านเนี่ยอันนี้คือ
หรือว่าจะขึ้นเลยวะ
จะขึ้นได้ไหมฮะ
น่าจะเอาป้อมล่างแล้วก็กลับไปเอา Dark Slayer หรือเปล่าโอ้แล้วตรงนี้ Piper โอ้เข้าไปลำแล้วมอสแตกไปหรือเปล่าหนึ่งตัว
power ไปแล้ว
ยังไงน้องตีพยายามเคลียร์ creep อยู่นะโอ้ flicker ไปเลยนะเมื่อกี้และไม่โดนนะน้องตีใช้ความพิ้วหลบออกไปได้แล้วใช้เป็นแค่ skill หนึ่งเท่านั้นแล้วตรงนี้มีม้าขึ้นบินปั๊บปั๊บปั๊บโอ้แต่เต่าเจ็บเต่าเจ็บและ Piper เข้าไปลำถึงนู้นเลยโอ้ทุกคนดูดิโอ้ดู Piper เข้าไปลำดิโอ้โหเข้าไปแบบขัดแนวหลังเลยมีม้ากับหมูหวานเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยนะหมูหวานเสียก่อเกิดด้วยนะ โอ้สุดยอดสุดยอดคนนี้
เกมนี้มีสิทธิ์เสียสูงมาก
เข้มจริงๆนะ
คือถ้าเกิดว่า
และแตกไป2ทางเรียบร้อยแล้วสำหรับทีมฟอร์ bacon ไทม์นะเหลือแค่ด้านบน ก็คือไปปล่อย Dark Monster ด้านบนน่าจะได้อยู่นะ
ต่อไปครับ แม้ว่าจะโดนไปแล้ว2ทางแต่โอกาสครับก็ยังมีอยู่ตราบใดที่ป้อมยังไม่แตกครับ ไปหา Piper ครับและเก็บ Piper ได้ ชีวิตได้ครึ่งหลอด Piper ของเยอะเกินไปครับตอนนี้รวยจัดเลยครับผมป้องกันก็มีครับ damage ก็แรงใช่ครับมีไปทุกอย่างครับตอนนี้สำหรับทาง Piper ฮะ กันเวทกันกายครับ โอ้โหไม่ได้โชว์จริงครับ Florentino เขาฮะ และดูตัวของลุงครับ damage ก็มาเต็มที่แถมเวทดิเกิลด้วยฮะ พร้อมแล้วเมื่อกี้เสียก่อเกิดไปครับผม เอาตี ตอนนี้เตรียมตัวนะฮะมีตัวของ Dark Blessing แล้วนะครับแล้วก็ set wave บนครับ Florentino
โอ้ตอนนี้การเงินมันห่าง 7,000 แล้วอะยากอยู่นะ เพราะของก็ยังไม่ full ไง
ชีวิตเดียวก็
คือน้องตีคือแบบเงินพอๆกันกับมอสเลยอะเพราะฉะนั้นน้องตีคือเล่นยากมากเกมนี้บอกเลย แล้วคือยืนไม่ไหวด้วยนะประเด็น
อย่างที่เราคุยกันครับทำให้ตัว fighter ฝั่ง KOG เล่นอิสระสูงมากครับผมนี่ฮะ double มาก็น่ากลัว
โอ้แล้วตรงนี้ดึงโดนมอนซียังไงเอ่ยกระโดดออกมาได้2ครั้งนะโอ้แล้วดุยกระโดดใส่กำแพงนะ ใจเย็นนะเพราะว่ายังไงก็เหลือแค่ด้านบนด้านเดียวนะมี Dark Monster ด้วยแล้วตรงนี้มอนซีกระโดดเข้าไปแล้วก็โดดออกมาได้นะ
ไปครับแล้วมังกร
นี่ใจเย็นเห็นปะค่อยๆให้มังกรตีป้อมไปนะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน
เข้าไป wave กลางฮะดัก wave ออกไป
อุ้ยอุ้ยนิดเดียวจะแตกแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยอุ้ยน้องตีชาร์จตอนที่น้องตีชาร์จนี่คือมันแบบจะถือขึ้นนะอู้แล้วตรงนี้มอนซีโดนหรือเปล่าอู้กระโดดออกมาได้อู้สวยมากเสีย flicker ด้วยเดี๋ยวตรงนี้ยังไงโอ้ Piper แตกก็เกิดแตกแล้ว Piper ยังไงลำขึ้นมาจากวันนี้โอ้เกิดขึ้นมาแล้วลำสวนไปหนึ่งจังหวะ
ของ Piper และ
ยังไงเอ่ยโอ้ bacon ล้มไป3คนแล้วนะ
รับทีเดียว
จี bacon ล้มไป3คนแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย
สองคนกันบ้านครับฟล
เหลือแค่2คนน่าจบเลยนะ17 นาทีตามที่เราบอกไปตอนต้นแหละและตรงนี้น้องตีเข้ามาน้องตีคือไม่เกิดอ่ะยืนไม่ไหวอ่ะน้องตีโอ้แต่คือถึกมากโอ้แล้ว Piper ลำคาป้อมเลยโอ้ Piper โอ้ Piper เอาเกินลอยตีออกไปแล้ว Piper ไม่แตกด้วยแล้วตรงนี้โอ้หมูหวานแตกแล้วโอ้โหเป็น9 kill แล้วสำหรับ Piper โอ้สุดจัดว่ะ นะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะ เอาเรื่องจริงนะสมแล้วที่แบบนะคนเขายกย่องให้เป็นฟอร์เรนเบอร์1ของไทยณปัจจุบันนี้เราก็ขอยกย่องเขาเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนใครชื่นชอบคลิป reaction การวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้เจอกันใหม่นะ AC นี่เราจัดหนักๆวันละ3คลิปไปเลยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย